สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมช่างหนุ่ยหรือว่าอาจารย์หนุ่ยนะครับ จะมาทดสอบนะครับ ไม่ใช่มาทดสอบอะไรนะครับ ทดสอบตัวนี้นะครับ Capsim นะครับ จากนะครับโมเดล เจ ที เอ็ม สี่สิบห้า Marshall จากนะครับ TTPedal Effect นะครับ ตัวนี้มี Output นะครับ เอ็กซ์ แอล อาร์ ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลอง เดี๋ยวผมจะลอง ลองต่อจากนะครับ Effect นะครับ เดี๋ยวจะให้บายพาสไม่ไม่ผ่านตัวนี้ก่อนนะครับ เข้าที่มิกเซอร์เลยนะครับ แล้วออกตู้ลำโพงนะครับนะครับจำลองจำลองเวลาผมไปเล่นสดจริงนะครับ ก็ไม่ได้ใช้ตู้แอมป์นะครับ เดี๋ยวจะลองเฉพาะเสียงแตกนะครับ ให้ฟังกันสดๆนะครับ นี่นะครับ นี่ output นะครับ L นะครับ เข้าไปที่มิกเซอร์เลยนะครับ มิกเซอร์ผมจะปรับไปที่แฟลตนะครับ กลางๆนะครับ แล้วก็ออกไปที่ลำโพงนะครับ ผมจะลองเสียง เอาเสียง clean แล้วก็เสียงแตกนะครับ ครับฟังเสียงนะครับ ครับ อันนี้อาจจะไม่ดังเดี๋ยวเร่งเสียงนิดนึงครับ แล้วก็เสียง phaser นะครับ นี่เป็นเสียงจากหน้าตู้นะครับ ครับ สังเกตนะครับ สังเกต volume นะครับ อันนี้เป็นต่อไม่ผ่าน ดี ไอ นะครับ ไม่ผ่าน ดี ไอ นี่เสียงจากเอฟเฟกต์เข้ามิกเซอร์นะครับ อันนี้เสียงโซโล่ นะครับ ต่อไปนะครับ จะเปลี่ยนนะครับ ผ่านต่อผ่าน ดี ไอ นะครับ นี่เลยนะครับ ครับ ต่อผ่าน ดี ไอ แล้วนะครับ ฟังเสียงคลีน อ่าลืมเร่งเสียง เสียงเท่ากันนะครับ นะครับ ที่ตัวกีตาร์ผมจะใช้ ใช้ตัวปิกอัพตัว bridge นะครับ เป็นซิงเป็น hum นะครับ นะครับ อันนี้เป็นเสียง volume เท่ากันนะครับ แต่ว่าเสียงดังกว่ากันเยอะนะครับฟังเสียงแตกนะครับ นะครับ เสียงแตกอันนี้เป็น เสียงแตกที่ไม่ใช่เสียงโซโล่นะครับ นี่แตกธรรมดานะ ฟังเสียงโซโล่นะครับ เสียงโซโล่